けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ nobodyx ประกายแสง NuTTy นะฮะ อันนี้เราอยู่ใน ID พี่บันนะฮะเราจะพาไปดูคอที่โหดที่สุดของปีนี้นะฮะ อย่างโกงฮะ คอบาคุซันเวล10ฮะ อันนี้อาจจะเห็นภาพไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปดูอีกแบบหนึ่งนะฮะ มันเพิ่มความเร็วและเพิ่มพลัง ulti ฮะ เพิ่ม ulti นี่ฮะ มอบในรอบแรกเพิ่มความเร็วของทีมตัวเอง 20% แล้วก็มอบ ulti 20% นะฮะให้กับทีมตัวเองฮะ คือโกงจัดเลยฮะ โกงจัดยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ real time เลยฮะ ไปครับด่วนๆฮะจังหวะนี้ นี่ฮะ วัคซีนแมนร่าง2เข้ามา เพราะฉะนั้น meta นี้ต้องมาแล้วฮะ บอกคอบาคุซันเวล10ครับ จัดไปครับ ผมลุยเลย ผมไม่ใส่ rune อะไรให้ใครใดๆทั้งสิ้น เพราะมันจบตั้งแต่ turn แรกครับ เดี๋ยวดูกันนะฮะ นี่ฮะ จับหาคู่นานหน่อยฮะ ไม่มีใครอยากเจอพี่บัสหรอกฮะ จังหวะนี้ <laughs> มาครับ ผู้โชคดีคนแรกครับ TND ใครนะฮะ ไก่ ส่งรอยยิ้ม ส่งรอยยิ้ม เราจะเลือกเป็นโซนิกทัสึมากิ แล้วก็วัคซีนแมนนะฮะ damage หลักเลยฮะ แล้วก็ปูบอมฮะ แล้วก็หา นี่ฮะ บาคุซัน แล้วก็อัศวินขับเคลื่อนครับ จัดไปครับ มันก็จะครบคอพอดีนะฮะ ผมกด auto เลยก็ได้นะครับ เปลี่ยนคอครับ เป็นคอบาคุซันเวล10ครับ จัดไปครับ จังหวะนี้นี่ฮะ เลื่อนตัวมาครับ เอาวัคซีนมาเปิดก่อนนะฮะ แล้วสังเกตดูดีฮะ ตัวข้างบนสุดจะได้เปิดก่อนเสมอฮะ นี่ฮะ มาครับ ผมเจอวิกเตอร์มาแล้วล่ะ วิกเตอร์บอกผม ผมก็เลยเอามาก๊อปมาทำตามนะ นี่ครับ จัดไปครับ นี่ฮะ กด auto เลย กด auto เลย ยังไงก็ชนะฮะ ป้าไป จังหวะนี้ บรึบ เป็นไง บรึบ ระเบิดเลย ระเบิดจากวัคซีนฮะ แล้วนี่ฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้าครับ แล้วดูนะฮะ ระเบิดปึ๊บ ระเบิดอีกที นี่ฮะ ระเบิดอีกที เรียบร้อยฮะ <laughs> โกงไหม โกงฮะ โอเค แล้วผมก็จะเล่น5ตานะครับ เล่นยาวๆไปเรื่อยๆ มีเจอลุงเนี่ย เจอลุง2ตา ลุงบอกโอ้ my god มาก เอ๊ะ เจอลุง2ตาหรือเปล่านะ เออ น่าจะเจอลุง2ตา ลุงยอมอะ ลุงยอม จริงๆฮะ อ่ะ ดูกันยาวๆฮะ ว่ามันขี้โกงขนาดไหนฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
不愉快消えて。不愉快消えて。
不愉快消えて。不愉快消えて。